สวัสดีค่ะ ไข่มุกนะคะ วันนี้ค่ะไข่มุกจะมาแนะนำเตาแก๊สสแตนเลสหัวคู่จากแบรนด์ของ Smart Home ค่ะ ตัวนี้นะคะวัสดุหลักๆเลยเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงทนทานและก็ทำความสะอาดง่ายด้วย และตัวรองหม้อรองกระทะตรงนี้นะคะไซส์มาตรฐานค่ะ สามารถถอดออกมาได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะทำความสะอาดได้เกลี้ยงแบบหมดจดได้แน่นอนค่ะสำหรับตัวหัวเตาตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบทองเหลือง เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวคู่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะเปิดทำอาหารพร้อมกันสองฝั่งเลยก็ทำได้นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะให้ไฟที่สม่ำเสมอ แล้วก็ให้ความร้อนพอๆกันเลยด้วยสำหรับตัวจุดเตาตรงนี้นะคะนี่ สามารถหมุนได้นะคะ มากกว่า 10,000 ครั้งเลย ถ้าเกิดว่าเราทำอาหารแบบวันละ 3 มื้อไปเลยนะ ก็ใช้งานได้เป็น 10 ปีแล้วนะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ มีของขวัญมอบให้เพิ่มด้วย เป็นกล่องสแตนเลสถนอมอาหาร 5 ชิ้นด้วยกันค่ะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ รวมกล่องถนอมอาหารด้วย ราคาเพียงแค่ 899 บาทเท่านั้น และเซตนี้เรารับประกัน 3 ปีไปเลย ใครที่สนใจนะคะ CF มาได้เลยค่ะ